สวัสดีบรรยากาศดีๆยามเช้าครับพี่น้อง หลังจากถ่ายแต่งานรถไถ FC ขอมาหลายท่านนะครับ ว่าให้ลงคลิปการตกปลาให้เบิ่งแหน่ครับ มื้อนี้เฮาก็มาลงห้วยตะไม้นะครับ ศรีเกษกันทรลักษ์ เจอกะทักทายกันได้เด้อพี่น้อง บ่มีจังได๋ มันเจอเพิ่นมักเบ็ด เพิ่นว่าให้ลงในแอปแดงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นครับ พี่น้องทางลาวเพิ่นว่าแอปแดงก็คือ YouTube นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีผลงานให้เบิ่งบ่พี่น้องมื้อนี้ แต่มารอบก่อนๆนี่ก็พอได้มีผลงานแหน่อยู่ครับ พอได้ปนอยู่ นี่ครับ เครื่องเฮาก็เป็นเครื่องหางยาวนะครับ ฮอนด้าแท้ มื้อนี้บ่ได้เอามอเตอร์ไกมาครับ มันเดินบ่ได้ครับ แหนหลาย แหนเต็ม นี่ครับ มาลงหลัง อบต. เด้อพี่น้อง หลัง อบต. เพิ่นครับ
เอาถือให้ได้
แหนเต็มเลยครับ มอเตอร์ไกเดินยากนะครับ
เอ้ย
นี่ก็เป็นน้ำบ่หลายคือคู่ปีนะครับ น้ำทุกปีท่วมเบิดครับ หม่องจอดรถนี่ ปีนี้น้ำน้อยแฮงครับ เดินไกลยาก อันนี้ก็เป็นเรือลำเก่าผมครับ เอาคืนอ้าย ซื้อนำกันนะครับ กับช่างเอ็ม กับอ้ายทราย ก็ขายให้เพิ่นนะครับ ให้เพิ่นเป็นของเพิ่นผู้เดียว ผมก็ไปซื้อเอาเรือลูนะครับ ลำใหม่ อลูมิเนียม อลูมิเนียม เครื่องก็ต้องเป็นหางยาวเท่านั้นนะครับ มาไม้นี่ ถ้าเป็นหางสั้นนี่ไปแทบสิบ่ได้นะครับ มันแหนหลาย เอา เดี๋ยวสิมีคอกให้ตีบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อที่ใส่ก็ส่วนมากก็เทิงสดเทิงปลอมนะครับ ปนเปกันไป ทั้งปลาดุก กบ เขียด เฮ็ดอิหยังอีก คือบ่เอาเรือลง ครับ เตรียมคันมงคันเบ็ด พร้อมลงเรือ ซื้อปลายาง โอ้ ซื้อปลายาง 100 ว่าซั่น คุ้มค่าขนาด
เขามาแถมหมากเบ็ดนี่ แถมเลยนี่หมากเบ็ด
ครับ เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมออกเดินทาง เอาถุงเหมือนห่อเขาให้ใส่ละ อย่าฝ่า อย่าฝ่า
เอามันเกี่ยวปะ
เกี่ยวปลาดุกใหญ่ มึงเอามาอีหยัง เอา เดี๋ยวมาเจอหนึ่งคอกครับ สิใส่เป็นเหยื่อปลาดุก บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ แต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นตบของจ่าเอกว่าเทื่อหนึ่งว่าซั่น เอาแม่ เอาแม่ บึ้ม เอามาเอาไปพายเรือเอาฮักเลยแม่นบ่
นั่นแหละ
พายเรือเลย เอ้าเขาไปในกองเหยื่อจะได้บาน อยากเป็นเหยื่อสมอ
อันนี้ปิ้งกินนะ
ไปพายเข้าไปเฮา
เนี่ย
นี่เราพอดีปลาดุก ตัวซ้ำนี่พอดีเลย
มีอีกหลายรู้ดุนซ้ำ
ลองเป็นปลาดุกสดนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันจะกินให้ไหม ถ้าว่าดันน้ำใส่ของจ่าอีกก็ต้องเอาแล้วเว้ย เบ็ดขี้เมียงเลยนี่ ออกแล้วบ่ ลองมึงครับ ออกเดินได้บาน กดโดนเธอไปบาน โอ้ยของไผ่ทำมังหันนี่ คือบ่ส่งสาย
ส่งได้มากันบ่ถึง
ไปลงไปหันมันก่อน โอ้ 3-4 โลอยู่นี่
เยี่ยม ที่ร้านไหนมันอยู่สาดประดูหวานแห้งเลย
ว้ายจะมาบ่เอาเลย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่หั่นบ่ เอาอันไหนแล้วทิดเอ็มเด้อ จะได้โหแห้งปลาโด อิหยังโอ้ดันน้ำใส่ของเอกเว้ย หมุนไวโพดหมุนฝ่าไว้ กรุงเทพบ่เว้ย
วานทีรถ
เฮ็ดแหน่ เวียนได้เวียนเอา ออกเลยครับออกเลยครับ
แต่ว่ามันสิสูงมันหลายเหงื่อหลาย
โอ้ยนี่แหละมันแหงมากปลาอยู่นี่นั่น ตีได้ไหมมันแหงศูนย์ไว้ กูแหงตีสี่คนตะเกยทอบ มันเป็นตั้งหมองท่านนะที่มันหยาน นี่ห่อของแรกก็มีอาการเลยครับ เอาแม่ เฮ็ดเอียงละมังหัน โอ้ย พายไปพายไป พายออกไว้เนี่ย เฮ้ยตาได้ก็เอาดอก โอ้ มันจะกินเนี่ยอะไรละบาน พายไปมั้งกล่องเทียบทายนั่นคือเขาอันยังบ่ของกัน ห่วย ปลาดุกก็แล้วกบสดก็แล้ว สิกินแต่ปลายางสมมติเว้ย โอ้ปลา
มึงมักแต่เป็นอย่างมึงบ่เจ็บปาก
มันมีดอก มันอยากเจอของแท้ซะแล้ว
แต่อยากกินปลา
ไปแล้วกดแล้วพายไปพายไปกล้อง พายเข้าไปหามันเลยมันกดเลยสิเดินไปผลละ ห่วยอยู่ของเก่าเว้ย อุ้ยดันเซาห้องจะห้องทิศเอ็ม โอ้ยตีเบียดหาง เอาคือบ่ตีเอาลูกพี่
ที่ผ่านไป
อุ้ยสอดแมวโอ้ยมึงเฮ็ดอิหยัง โอ้ย ไม่เฮ็ดเซเว่อยู่บ้านนี่เอา โอ้ย สัวปะคักทีเดียวมังหันนั่น โอ้ย ตาย พูดไปจิบอยู่นอกลูกคนบ้านนี่ บ่ต้องซื้อ
อิหยังวะ
เขาเองก็สวบอยู่อุ้ยโอ้เปียดยังไง แต่ละคน โอ้ยเบิดกัน แต่ละคน
เอียมันตีของกูเนาะ
โอ้ย เขาบอกส่งสายสมบัติไปหยอกมันเห็นโอ้ยสวบให้ฉันจักบาทบางคนโอ้มันเป็นจังไหน ดิโต้7สิ อุ้ยตบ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  พายเรือไปหันพายเรือไปหันแล้วนั่นฟ้องคุณเต็มทีบอยู่เห็นอยู่นั่น ตบแล้วตบแล้ว
เป็นคือหวยสัตว์ ลบสามใหม่
เดี๋ยวจอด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  เฮ้ย ไอ้มันแล้วกู
เยี่ยมไปแล้วทีเดียวเยี่ยม
ตีน้ำกันโดด เอาไปไปบานไป ไป ดีมาก เอาปลาดุกแม่ที่เดียว เข้าป่าอีกนี่มังส่ง อึ้ง โอ้ย อยู่แล้ว โอ้ อยู่แล้ว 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 โอ้ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ว่ะ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ โอ้ย ตัก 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 อย่าไป อย่าไป ตัก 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 อย่ายีล่า อย่ายีล่า มันสิหลุดนั่น ติดเงียงเดียว เออ แก้ว บ่ใหญ่ปานใดวะ ว่าอยู่ โอ้ ตัวเมียเนาะ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่วะ โอ้ ลูก สว่าโล อ่ะ ได้ขึ้นแล้วครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ ประมาณ 2 โลครับผม เซ็ตดิโตเจ็ด ตบอยู่เท่าได้เถื่อนะ โอ้ เมื่อย นึกว่ามันตัวละ 4-5 โล มันบ่แม่นตัวนี้
มันก็หลายเถอะวะ
หลายอยู่ คู่มันไปทางไหนแหละ